เครื่องใช้ไม้สอยที่จำเป็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น แก้วนมกล่องหรือว่าจะเป็นปลั๊กไฟสามตาสี่ตาหรือว่ามุ้งครอบ มุ้งครอบยากันยุงนะครับผมพัดลมน้อยก็ทำนะครับก็ไม่มีก็จะไปขอสายหลัง
นะครับแล้วก็ รายได้จากวันนี้ที่บริจาคมาคนละห้าบาทสิบบาทนะครับแม่ค้านะกับพรุ่งนี้ขนไปหมดเลย
ถ่ายหน่อย น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ถ่ายหน่อย น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อนะกับสองสาวจากค่ายเพลงไหทองคำวงน้องสลับสีไหทองคำและน้องอูเก๋ไก๋
ครับ
คนนี้ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่และก็น่ารักทั้งคู่
โอ้ เออผมว่าไผ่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  แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้
<laughs>
คนเดียวมันเหงา ขอพาน้องสาวขึ้นมาด้วยอีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับส่งเสียงกับไอริสไหทองคำ
ฉันชอบเที่ยวไม่คิดหรือไงฉันรักในเสียงดนตรีก็เมื่อได้โดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็มาฉันที่เฮเอาเฮ้เย่เย่เย่ เอาเฮ้เย่เย่เย่ ไหนใครชอบเที่ยวขอเสียงหน่อยสิ สุดยอดมาก เป็นคนสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่ว่าผู้ชายบอกคุณแม่ฉันอยู่ในใจประเดี๋ยวจะไปแจกรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาชัวร์พอเต้นรัวเร็วและไม่กลัวฟ้าดินเย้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 
Okay, yeah, yeah, yeah.
โอ้เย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 ้
Okay, yeah, yeah, yeah.
อาตกเย็นโทรถามเพื่อนสาว
ว่าไงจ๊ะ
ว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันดี ฮิปฮอปป๊อปร็อกเรเก้ไปที่เท่เท่ดนตรีดีดีผู้สาวเธอตอบยังไม่ลังเลใจจะคืนนี้ไปอยากเริ่มไม่เกินตีสี่ หนึ่งทุ่มต้องเริ่มแต่งตัวถ้าสวยรักงามแล้วก็ต้องรักดีก่อนออกบอกแม่ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เซียร์รังสิตขอดูมือหน่อยได้ไหมจ๊ะคนสวยคนหล่ออยู่ไหน บ้า
Oh, hey, yeah, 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 yeah.
โอเค Yeah.
Oh, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah.
โอเค แค่สลายยิ่งนักในโชว์เธอนั้นมาเดินที่ยังชีวิตสนุกสนานไม่อยากมาดูที่จอดังความบันเทิงจะเลิกกันสักเพียงเคียงคู่กับฉันได้ซ่อนตัวเองอายไม่เอาเธอจะใช้นั้นเราจะพี่ชายผ่อนคลายจะตายออกกำลังกายตื่นกองเล่นไม่ถึงเต้นไม่เป็นทำบุญกันยาตาเข้าเธอเวนไม่รู้กี่โมงกี่ยามถ้าอยากละน้ำเดี๋ยวพี่มาเก็บแต่เธอจะกลับไปรับไปส่งสัญญากับแม่เธอไว้เดี๋ยวไปส่ง
ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง
เฮ้ย
ฉันรักในแต่เสียงดนตรีเมื่อให้โดนจังหวะดีๆหนึ่งสองสามสี่ก็มาถึงที่เฮ้เฮ้เย้เย้เย้
Yeah, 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 yeah.
เฮ้เย้เย้เย้ ข้างหลังว่าไงคะข้างหลัง สาวสวยข้างหลัง จัดไปอีกหนึ่งบทเพลงเต้นเต้นอีกสักเพลง พี่เมย์แถวนี้มีไหมคะพี่เมย์ คนนี้เป็นพี่เมย์หรือเปล่า
เตรียมตัว
โอ้โหเซ็กซี่มาก
สุดยอดเพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมลหอยใหญ่
ใหญ่จริง
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไปกินพี่
เฮ้อเฮ้อ
ท่องเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแต่กลัวดี เอาล่ะคืนนี้ได้แตะต้มเล้งแน่ๆเชียว
ชักโยงเราจะมีแฟนแฟนแฟน
ขอบคุณครับ
บอกวันนี้อยากได้แฟนแล้วเนี่ยต้องทำยังไง
เย้เฮ้ย
โทรศัพท์ก็มาแท็กซี่ก็มากูไม่ไหว
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ไงพี่เมย์ไม่เป็นอยู่แล้ว
อ่ะดูเอวหน่อยมา
เมรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอนเมรอนเมรอนเลย
สู้กันสู้กันสู้กัน
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
มาต้องอย่างนี้สิวะเฮ้ย
แน่นอนแล้ว โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหน
อันนั้นน่ะสิ
เมาแล้วเนี่ยเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมพี่เมย์ช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตายแล้ว
One two three go.
โอ้ยเมาแล้วแค่คันหูอะไรยุกยิกในรู้อยากเอาแล้วเกี่ยวราหูสักกระสองกระสี่วันเมื่อวานมึงร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงอะ เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
สู้กันสู้กันสู้กัน
เมรอนเมรอนเมรอนเลย สั่นร้อนสั่นร้อนสั่นร้อนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะได้ข่าวว่าคุณชอบมาผมจะมาคุณชอบไหมจะไปลองตอบที่ใจเวลาถ่ายรูปนะผมกดใจเจอมาแล้วผมอยากกดหมายถึงกดไลค์เชิญจานอันผมดูดันจานสักทีได้ไหมเอาอ้อยที่นางนายเดี๋ยวสักหน่อยนับแบงค์มาหลบนับแบงค์ลอยได้นักแอลมันจะลิ้นกับคอยอยากจำเมลอนมาซอยซอยแล้วก็ซอยแล้วก็ซอยแล้วก็ซอยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยปีที่เน็ตเป็นที่นี่พร้อมกัน
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เมรอนเมรอนเมรอนเลยอีกทีมาแล้วเมรอนเมรอนเมรอน
เฮ้ยเฮ้ย
สาวจะนำรอดอารอนรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา เมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนเลยเมลอนเมลอนเลย
ขอบคุณครับ
น้องซันน้องไออาริไหทองคำ
ขอบคุณครับ
นี
โอ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณค่รับสวัสดีครับ
มันสนุกมาก
ครับผม
ฝากหน่อยจะไปตามต่อที่ไหนอยากเต้นมันๆอย่างเงี้ยน้องซัน
ไปตามได้เลยนะครับ ถ้าโชว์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 ซะแล้วนะโซเชียลของซันนะครับ Sun เอ็น พี วาย นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
S O N แล้วก็ N P Y นะครับ
น้องอาย
น้องไออลิสนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ จะเป็น TikTok YouTube Facebook ไอจี
เออ
OnlyFans
โอ้ย
ว่า
โอลิแฟนไปด้วยหน่อย
เลย เลยเลยขอโทษขอโทษล้อเล่นค่ะล้อเล่นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเอ้ยภาษา
ครับ
ภาษาไทย
ไทยได้เลยค่ะไออลิสไหทองคำนะคะ
ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชายแล้วก็น้องสาวด้วยเนี่ยน่ารักมาก
ครับผม
ครับ
นะครับอย่าลืมติดตามผลงานของน้องซันแล้วก็น้องไอริสด้วยทุกที่
ขอบคุณมาก
ครับ
ที่มีงานจิตอาสาต้องเจอเขาปีที่แล้วเราก็เจอกันที่นี่
ใช่ครับผม ใช่ปีที่แล้วก็มาที่นี่
นะครับช่วยน้ำท่วมแม่สาย
ใช่ครับ ปีนี้เราก็มาอีกครับ
ครับแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมีโปรเจกต์พิเศษกับค่ายเพลงไหทองคำ
ใช่แล้วครับผม
อันนี้ขอจีบไว้ก่อนเลยน้องซัน
ครับผม
ขอจีบไว้ก่อนแล้วก็น้องไอริสด้วย
ดีใจด้วยเลย เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับผลงานน้องอายแล้วก็น้องซันเร็วๆนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจกันครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ ขอบคุณครับ